Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ความรักนะคะ ชัดเจน มีคู่นะคะ หรือความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาดูพลังงานหลักพลังงานรวมของชาวราศีเมถุน ประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนี้กันก่อนเลย ชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คิงเหรียญมาเลยช่วงนี้ความรับผิดชอบเยอะ บางทีเราเองโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง พิถีพิถันในชีวิตนะคะ มองทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล มองทุกอย่างเป็นสัจธรรม มองทุกอย่างเป็นความจริง ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เมถุนลัคนาราศีเมถุน คุณจะไม่ค่อยอะไรกับสิ่งรอบข้างเยอะ นิ่งๆ เฉยๆ ไม่โรแมนติก ไม่แสดงความรู้สึกกับอะไรทั้งนั้นนะคะ เราก็โฟกัสตัวเองนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัว โฟกัสการเงินการงานตัวเอง วางแผนชีวิตของตัวเองมากกว่า ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เมถุนเป็นอย่างไรต่อไปบ้างนะ มี9ถ้วยนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างมากพอสมควร ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ มีหลายอย่างที่เรากำลังอยากคิดอยากทำนะคะ แล้วก็บวกกับโอกาสจังหวะต่างๆ ในช่วงนี้บางทีเราเองก็ไม่ค่อยจะสนใจอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงเนาะ บางทีอาจจะมีคนรอบข้างที่เข้าใจผิดคุณเกิดขึ้นนะคะ หลายๆท่านมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนนะคะ การโยกย้ายการเดินทางการได้ทดลองทำในสิ่งใหม่ๆ หรือว่าอะไรที่เรากำลังจัดการอยู่มันเริ่มมีความลงตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็บรรยากาศเริ่มโอเคขึ้น ไม่ตึงเหมือนที่ช่วงเวลาผ่านมาแล้ว สามไม้เท้านะคะ บ่งบอกถึงหลายๆท่านเริ่มหันหลังให้กับปัญหา หันหลังให้กับความสัมพันธ์ มองไปในอนาคตวางแผนชีวิตตัวเอง ต้องการที่จะเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองเพื่อ ได้รู้จักกับคนใหม่ๆมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราพิจารณาตัวเองเหมือนเขย่าชีวิตตัวเอง ไตร่ตรองชีวิตตัวเองอย่างถี่ถ้วนมากๆกับหลายๆสิ่ง ช่วงนี้ก็จะเห็นได้ว่าชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนนะคะ 1เหรียญ เราโฟกัสกับสิ่งที่เราจับต้องได้ อะไรที่เรารู้สึกว่า เราจับต้องได้ เราสัมผัสได้ มันมีค่าต่อเรา มันมีความสุขต่อเรา เราก็ให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนั้น อะไรที่มันเป็น เรื่องที่บั่นทอนจิตใจ คุณก็ค่อยๆที่จะปล่อยวางแล้วนะคะ ถือว่าเมถุนโอเคนะ เรามาดูสำหรับคนโสดกันบ้างดีกว่านะคะว่าความรักของคนโสด ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน คนโสดทั้งหลายเป็นยังไงบ้างนะคะมี3เหรียญมา 3เหรียญที่บ่งบอกถึงคนโสดในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยกับคุณนะคะ อาจจะมากกว่า1คน เราเองก็ยังอยู่ในช่วงของการพิจารณาดูอยู่ว่าจะไปในทิศทางไหน คนที่เข้ามาก็มีทั้งคนที่ลงมือที่จะจีบเราแบบจริงๆมาพร้อมชัดเจนแล้วก็มีคนที่เราก็ถูกใจตรงสเปคแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ถูกชะตาเราในทุกๆอย่างนะคะช่วงนี้มีเสน่ห์อยู่เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่สนใจถึงแม้ว่าคุณเองอาจจะยังเอาแน่เอานอนกับตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะเด็กถ้วยเนี่ยมันยังมีความรู้สึกอ่อนแอเป็นความรู้สึกที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้บางครั้งก็อยากรักบางครั้งก็อยากมีแฟนบางครั้งก็อยากโสดแล้วก็ยังรู้สึกถึงความเป็นอิสระ คนที่เข้ามา ก็อยากคุยแล้วก็คุยนะคะแต่ว่าก็กลัว ไม่ได้กลัวว่าเขาจะหักอกหรือเทเราไปแต่เราก็กลัวว่าเราอาจจะไม่ได้ชอบเขาจริงในทุกๆอย่างเกิดสมมุติว่าเปิดใจไปแล้วสุดท้ายเรารับไม่ได้กับสิ่งที่เขาเป็นจริงๆเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนหลายๆท่านก็เริ่มคิดหนักขึ้นคิดมากขึ้นนะคะสองดาบเนี่ยแน่ๆเลยนะว่าชาวเมถุนนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ ที่เข้ามาในเวลาเดียวกันจนต้องสับรางจนเลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกในการคบคุยกับใครจริงๆจังๆดีนะคะก็เลยยังปิดกั้นตัวเองอยู่ปิดกั้นไม่อยากที่จะผูกมัดไม่อยากให้สถานะแต่ว่าก็ยังเปิดใจที่จะคุยกับคนเรื่อยๆนะคะเพราะช่วงนี้เอาจริงๆเนี่ยไพ่พระนะตัวชาวราศีเมถุนเองก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดการเจรจาเวลาใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเขาเจอทางออกเราเป็นที่เยียวยาความรู้สึกเขาได้ดีเราเองช่วงนี้คุยอะไรกับใครก็มันลงตัวไปหมดก็มีแนวโน้มนะคะเลยเป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์นิดนึงนะ สี่ไม้เท้านะคะจะเจอคนที่ทำให้เราหวั่นไหวแล้วแหละถูกใจแล้วแหละจะได้เฉลิมฉลองจะได้คบกับใครสักคนหนึ่งจริงๆนะคะหลายๆท่านก็คบกับชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภคบกับคนที่อายุมากกว่านะคะหรือว่าเป็นรักต่างวัยคนที่เขาเองก็โสดมานานๆเหมือนกันเนาะคนที่อยู่ในชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนที่ค่อนข้างมีภูมิฐานมีหลักการเวลาจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องอยู่ในระเบียบอยู่ในกฎเกณฑ์อยู่ในสิ่งที่มันเป็นวิชาการไม่ค่อยทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางนะคะแล้วก็เป็นคนที่สุภาพบุรุษสุภาพสตรีมากๆพอสมควรที่จะได้เข้ามาในชีวิตนะ เด็กไม้เท้านะคะได้มีแฟนแน่ๆนะได้เริ่มต้น ได้เริ่มต้นคุยได้เริ่มต้นคบได้เริ่มต้นความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะเกิดการพัฒนาการสานต่อการพูดคุยกันต่อไปแต่แค่ว่าอาจจะยังเหมือนอยู่ในช่วงเวลาของการเรียนรู้นะคะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขได้สละโสดด้วยนะคะก็ต้องเลือกดีๆเนาะหากมีคนที่เข้ามาในชีวิตให้คุณเลือกมากกว่า1คนเนี่ยบางทีก็ต้องพิจารณาคนที่เรารู้สึกว่ามันใช้เหตุใช้ผลในการเลือกคู่นะคะในช่วงนี้ด้วยโอเคค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างดีกว่าว่าชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนนะคะคนมีคู่คนมีแฟนนั้นเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เมถุนคนมีคู่คนมีแฟนคนมีคู่คนมีแฟนเป็นยังไงบ้างคะ สามไม้เท้านะคะช่วงนี้ห่างๆกันนิดนึงนะคนมีคู่คนมีแฟน ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะบางทีมันมีในเรื่องของระยะทางมีในเรื่องของความไม่เข้าใจกันต่างๆเรื่องงานเรื่องการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าเดิมนะคะบางทีมันเหมือนกับใครคนใดคนหนึ่งกำลังหันให้กับความรักความสัมพันธ์หันหลังนะคะมี The Emperor แต่ว่ารักยังถือว่ามั่นคงนะชาวราศีเมถุนนะคะมันมีพลังงาน The Lover เกิดขึ้นคุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงในช่วงนี้นะคะบางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับคนรักค่อนข้างที่จะง่ายความสัมพันธ์ไม่ค่อยที่จะหวือหวาเท่าไหร่ นะคะแล้วตัวเราเองก็ไม่ค่อยอยากจะมาโฟกัสกับคนรักเพราะบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เวลาที่เราพยายามอะไรมากๆเนี่ยมันเหมือนเราอยู่เพียงฝ่ายเดียวที่ต้องพยายามเหมือนเราต้องรับผิดชอบความสัมพันธ์อยู่เพียงฝ่ายเดียวนะคะแล้วบวกกับตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณสามารถอยู่ได้โดยที่อยู่แบบเนี้ยอยู่แบบไม่ต้องสุงสิงอะไรกันเยอะเพราะตัวคุณเองนะคะคิงเหรียญก็มีความรับผิดชอบมีความมั่นคงดูแลตัวเองได้มีหน้าที่การงานบวกกับนะคะ9ถ้วยเนี่ยเราเป็นต้นทุนเดิมของช่วงเดือนพฤษภาคมและ ว่าชาวราศีเมถุนมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นในหลายๆเรื่อง ว่าทุกอย่างในสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยถ้ามันดีที่สุดคนรักก็ต้องได้เห็นแต่ถ้ามันมีอะไรที่ผิดพลาดคือเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหรือว่าพัฒนาอะไรได้มากในตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่าคุณจะไม่ค่อยอยากจะปรับความเข้าใจไม่ค่อยอยากพัฒนาไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยอยากเอาอกเอาใจคนรักเท่าไหร่ นะคะแล้วมันก็มีระยะห่างเกิดขึ้นด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องระวังด้วยนิดนึงแล้วกันเนาะถ้าหากไกลกันห่างไกลกันไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้เติมเต็มเนี่ยบางทีนะคะมีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเริ่มมีการเหมือนเปิดใจไปหลงรักตกหลุมรักคนอื่นที่มันอาจจะเป็นมือที่3ก็เป็นไปได้ก็ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุน สี่ดาบเนี่ยรักยังค่อนข้างที่จะนิ่ง รักเป็นรักที่ค่อนข้างเหนื่อย รักไม่ได้มี passion ในการที่เราจะไปต่อด้วยกัน The Hangman ใช้ความอดทนอดกลั้นในความรัก รักกันแบบไม่ค่อยที่จะมีความสุข รักกันในความอดทนนะคะ ในเมื่อแบบใช้คำว่าความอดทนแล้วนั่นหมายความว่าเราไม่ค่อย happy กับความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่ เริ่มมีกฎเกณฑ์ในชีวิตคู่มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น และทั้งสองฝ่ายนะ ช่วงนี้นิ่งๆนะ ไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน บางทีมันมีอะไรบางอย่างในใจ แต่ว่าอาจจะเป็นคุณเองหรือแฟนคุณเองเขาก็ไม่อยากที่จะเคลียร์ ก็ได้แต่เก็บเอาไว้ เก็บเก็บเก็บแล้วมันเป็นความอดทนค่ะ ถ้าหากวันใดมันระเบิดขึ้นมา ระวังว่ามันอาจจะเป็นการเลิกลาหรือว่ายุติความสัมพันธ์เกิดขึ้น ช่วงนี้ต้องหาเวลาให้กันมากขึ้น ถ้าใครยิ่งอยู่ไกลกันเนี่ยต้องพยายามติดต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือว่าทางโลกออนไลน์ให้ความสัมพันธ์มันเหมือนกระชับกันมากขึ้นกว่านี้ ไม่ระหองระแหงแบบนี้นะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน เรามาดูกันต่อที่ความรักไม่ชัดเจนกันบ้างว่า รักที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับรักที่ไม่ชัดเจน รักไม่ชัดเจนนะคะ มี5เหรียญมาเลย มี1ไม้เท้า มี4ถ้วย มี10ดาบนะคะ รักที่ไม่ชัดเจนในช่วงนี้ คนที่คุณกำลังคุยด้วยอาจจะต้องไปเหมือนศึกษาดูดีๆนิดนึงแล้วกันเนาะ ว่าคนที่คุณกำลังคุยด้วยเนี่ย เขาเองเพิ่งจบกับรักครั้งเก่ามาไหม และยังมีความรู้สึกสบายใจกับการที่ไม่เริ่มต้นชัดเจนกับเราหรือเปล่า บางทีการเริ่มต้นของคุณมันมีอุปสรรคกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ ที่คุณเองก็พยายามเหมือนปรับความเข้าใจ ปรับทัศนคติตัวเอง แต่ทั้งๆที่ตัวเราเองก็เจ็บ มันเหมือนกับเรากำลังแบกความรู้สึกนี้เอาไว้เพียงฝ่ายเดียว การที่เราคุยบางทีเราเองก็อาจจะเริ่มเหนื่อยแล้ว ที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตามจีบยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้ว่าถ้าไปข้างหน้ามันจะโอเคไหม เราเริ่มหยุดนิ่งมากขึ้นนะคะ สี่ถ้วยมันความเบื่อหน่าย อารมณ์ของความรู้สึกที่ไม่ได้มีความคล่องตัว เริ่มประเมิน เริ่มพัก พักกาย พักใจ เหนื่อยนะคะ ประเมินว่าสิ่งที่เราคุยกันมาเนี่ย กับสิ่งที่คุณคาดหวังมันไปในทิศทางเดียวกันไหม หากมันมีอุปสรรคยากซะเหลือเกินนะคะ หลายๆท่านก็เริ่มคิดที่จะถอดใจและ เริ่มเบื่อ เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ผิดหวังมาเยอะแล้ว แอบรักแอบชอบใครอยู่ในช่วงนี้ คุยกับใครที่ไม่ชัดเจนอยู่ในช่วงนี้เนี่ย มีเกณฑ์แล้วนะคะว่าตัวชาวราศีเมถุนเองจะถอดใจจะไม่อยากไปต่อ มันวุ่นวายในความสัมพันธ์จนเกินกว่าที่เราจะกลับมาเหมือนมั่นใจในตัวเขา และเราเองก็เริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ ชาวราศีเมถุน กับคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยหลายๆท่านต้องไปดูดีๆนิดนึงแล้วกันเนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวราศีกรกฎนะคะคนที่เกิดในชาววันจันทร์คนที่เกิดในชาวธาตุน้ำชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางงานที่ต้องเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตัวเองอยู่ตลอดเวลาหนึ่งเลยแหละเขาไม่ได้มีความมั่นคงที่จะอยู่ที่ใดเป็นหลักเป็นแหล่งด้วยบวกกับคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ยไม่ชัดเจนเพราะเขาอาจจะมีเสน่ห์อยู่แล้ว ดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตมากมายเขาเลยยังไม่ได้ต้องการที่จะตัดสินใจในการชัดเจนเพราะอาจจะยังต้องการเช็คเรตติ้งตัวเองอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะก็คงจะต้องพยายาม เหมือนกับว่าประเมินดีๆนิดนึงนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยรักอาจจะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับความรักที่ไม่ชัดเจนมันก็ยังจะนิ่งๆนะคะการกระทำทุกอย่างเนี่ย เหมือนเขาเองก็ยังทำให้เรามีไฟ เหมือนเขาเองก็ยังพูดคุยในความรู้สึกที่มันกึ่งเพื่อนกึ่งแฟน เป็นการผูกมัดคุณเอาไว้ต้องระวังนะคะว่าเราอาจจะตกไปเป็นตัวเลือกของเขายิ่งหากเขามีใครในใจอยู่แล้วรอคนรักเก่าของเขาอยู่เนี่ยคุณจะเป็นฝ่ายที่เสียใจ เหมือนโดนให้ความหวังเหมือนเราถูกแทงข้างหลัง เหมือนเราเจ็บอยู่เพียงฝ่ายเดียวเจ็บไปทุกทางนะคะหันไปทางไหนก็เจ็บแล้วก็ต้องมาแบกความเจ็บอยู่เพียงฝ่ายเดียวด้วยรักที่ไม่ชัดเจนประเมินดีๆนะคะชาวราศีเมถุนลัคนาราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ในทุกๆช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็น Line Facebook หรือ Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวนั้นจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสวัสดีค่ะ